จัดไปครับพัดลม OSUKA ลมแรงทนทานและพกพาสะดวกครับ สวัสดีครับจัดมาอีกหนึ่งชิ้นนะครับพัดลมไร้สายของ OSUKA นะครับผม นี่ครับก็รุ่น OCF-9N นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูข้างในนะครับว่า สั่งซื้อมาจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องทั้งหมดเลยนะครับผมเราแกะกล่องออกมานะครับต้องมีใบรับประกันนะครับ ก็ใบรับประกันตัวนี้นะครับก็รับประกันตัวเครื่อง 6 เดือนนะครับผมและเราทำการแกะสินค้าออกมาแล้วนะครับให้เรารีบสแกน QR code นะครับผมเพื่อลงทะเบียนประกันนะครับภายใน 7 วันนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตะขอนะครับผมตะขอตัวนี้นะครับก็เอาไว้ใส่ตรงจุดนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ ห้อยแขวนตรงจุดไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็เป็นแบตเตอรี่ของ OSUKA นะครับ20 โวลต์ตัวนี้ก็ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็ แถมที่ชาร์จแบตมานะครับ1อันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวพัดลมนะครับวัสดุที่ใช้ทำนะครับก็เป็นเกรดพรีเมียมอย่างดีเลยนะครับผมเป็นพลาสติกแข็งนะครับแข็งแรงครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับออกแบบมาได้สวยงามมากครับ ก็นี่นะครับตัวเครื่องนะครับก็ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับน้ำหนักตัวเครื่องนะครับเพียงแค่ 2.3 กิโลเท่านั้นนะครับผมแบตเตอรี่ที่ใช้นะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งแบตเตอรี่ 2 แอมป์นะครับและแบตเตอรี่ 4 แอมป์นะครับแบตเตอรี่ 2 แอมป์นะครับจะใช้ ความเร็วรอบสูงนะครับอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับความเร็วรอบต่ำจะใช้ได้อยู่ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่ 4 แอมป์นะครับความเร็วรอบสูงจะใช้ได้ 6 ชั่วโมงนะครับผมความเร็วรอบต่ำจะใช้ได้นานถึง 8 ชั่วโมงเลยนะครับ และแบตเตอรี่ multi power นะครับสามารถใช้ แบตเตอรี่ร่วมกันนะครับกับอุปกรณ์ไร้สายของ OSUKA นะครับผมนี่เลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวอย่างนะครับผมมีบล็อกไฟฟ้าไร้สายอยู่นะครับผมแล้วก็ สว่านไฟฟ้าไร้สายนะครับของ OSUKA อยู่นะครับผม ก็ทดลองนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ของบล็อกไร้สายนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับก็สามารถเปิดใช้งานร่วมกันได้นะครับ ของสว่านครับ ก็นี่เลยนะครับแบตเตอรี่ของ OSUKA นะครับก็สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยนะครับผม ก็เส้นผ่าศูนย์กลางพัดลมนะครับก็ขนาด9นิ้วครับรอบการหมุนของพัดลมนะครับก็ 1,300 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ นี่เลยนะครับแรงดันไฟฟ้าก็ 20 โวลต์นะครับ การปรับองศาตัวพัดลมนะครับสามารถปรับได้ถึง100 องศาแล้วนะครับนี่นะครับก็สามารถปรับหมุนได้นะครับแบบนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับปรับความเร็วรอบนะครับตั้งแต่รอบ 1,300 รอบถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็หันมาด้านข้างนี้นะครับก็เป็นสวิตช์เปิดปิดไฟ LED นะครับตรงนี้เป็นไฟ LED นะครับสามารถใช้งานตอนกลางคืนได้แบบสะดวกสบายนะครับเพราะว่าตรงนี้มีไฟนะครับเปิดปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับเราสามารถเสียบ ใช้กับไฟบ้านได้นะครับตรงจุดนี้นะครับเราเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าแบตหมดนะครับเราก็สามารถเสียบกับไฟบ้านได้นะครับตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของเราหมดนะครับเราก็เอาตัวนี้นะครับไปเสียบชาร์จได้นะครับ การเสียบชาร์จนะครับก็ ถอดตัวนี้ออกมานะครับเสียบตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปเสียบชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับ น้ำหนักถือว่าเบามากเลยนะครับพกพา แคมปิ้งกางเต็นท์นะครับหรือนำไปปิกนิกต่างๆนะครับสามารถนำพัดลมตัวนี้นะครับไปใช้งานได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับ เพราะว่า เป็นพัดลมไร้สายนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบความแรงของพัดลมนะครับ นี่นะครับลมแรงมากเลยครับ สามารถปรับรอบต่ำรอบเร็วได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้สั่งซื้อมาเพื่อสำหรับเอาไว้ใช้กับงานช่างนะครับเวลาเชื่อมเหล็กหรือว่าทำงานต่างๆนะครับก็นำพัดลมตัวนี้นะครับมาเปิดใช้ได้แบบสบายๆเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับผม ก็นี่เลยนะครับจากที่ผมได้ทำการทดลองใช้งานนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับลมแรงมากๆเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจพัดลมไร้สาย OSUKA ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อง่ายๆนะครับ ก็มีลิงก์การสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็กดเข้าไปดูไปเลือกซื้อได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ